โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม HERO Time เหมือนเดิมนะผมเกมเบ็นเท็นที่สร้างจากแฟนการ์ตูนนะฮะวันนี้ก็จะมาอยู่กับ skin ของเบนยี่สิบสามนะครับต่อจากต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมต้องเอา Diamond Head นะนี่ดูนะเป็นเพชรอย่างนี้บอกใบ้ไว้เลยนะครับก็น่าจะต้องใช้ Diamond Head ใช้ skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกดตัวอะไรตัว B เหรอ เฮ้ยกดตัวอะไรตัว B คืออะไรอ๋อนี่นะผมเสก กด B ย้ำๆเหรออ๋อกด B ย้ำๆนะครับ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเฮ้ยสร้างเพชรขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็กระโดดไปเลย นี่อย่างเท่นะผมอ่าคลิปที่แล้วล่าสุดเราก็ใช้ลิปจอไปในในการต่อสู้นะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาใช้เอ่อ อัปเกรดนะผมนี่เดี๋ยวจะสิงเดี๋ยวจะสิงให้ดูนะผมถ้า skill R ปุ๊บสิงตัวใหญ่ไปเลยนี่เป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว ตี จริงๆน่าจะสิงตัวยิงนะมันน่าจะเฟี้ยวกว่านี่นะผมก็กลายเป็น กลายเป็นโดรนที่แบบว่าโดนอัปเกรดสิงเอาเรียบร้อยเลยแต่มันไม่ตายด้วยนะ แต่ผมว่าจะสิงสิงตัวยิงนะผมน่าจะเกรียน เอ้ยลบไปตีคลิกขวาคลิกขวาโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เป็นอัปเกรดสีฟ้านะผมอย่างเท่เอ้ยจะโดนยิงจะโดนยิงโดดโดดโอ้เพื่อนไม่โดนละเพื่อนนี่ตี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 นะผม ตีตี โอเคเอาใหม่นะผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาแปลงร่างเป็นอัปเกรดนะผมสิงนี่เลยสิงเอาสิงสิงไปแล้วนะผม เอามันมันไม่ยิงมันไม่ยิงไกลให้อ่ะไอ้ตัวนี้มันไม่ได้นะผมน่าจะไม่ใช่ น่าจะยิงไกลไม่ได้แต่โกงเกินนี่ตีตีเลยอัปเกรดตีเลยตีตีเฮ้ยโดดโดดโดดไม่โดดละเพื่อน อย่ามัวแต่ skill เฮ้ยจะตายอีกแล้วมันยิงรัวจังเฮ้ยยิงรัวเหรอยิงรัวเหรอฮะทำไมตัวนี้มันยิงรัวเพื่อนเลยนี่จะยิงจะยิงแล้วเหรอมามาเอออัปเกรด เฮ้ยลบลบลบกระโดดลบตีตีตีเลยล่วงไปเลยยืดยืดยืดโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยอย่ายิงซ้ำอย่าอย่ายิงซ้ำอย่าเกียนอย่าเกียนเฮ้ย เฮ้ยเพื่อโบรโบรโบรอย่าเกียนเฮ้ยเฮ้ยมันเกียนยังไง ไอเออโดดใส่แล้วก็แปลงร่างใส่เลยอย่างเท่ตีทุบทุบทุบเฮ้ยแล้วมันจะหนีอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน ทำไมมันฉลาดอะทำให้มันฉลาดขนาดนี้ฮะเพื่อนฮะหุ่นยนต์ทำหุ่นยนต์โดรนโอ้ยระยะตีตีตีอืมตบเลยตบขี้แตกหมด นะผม อ่าแล้วก็ใช้อัปเกรดไปแล้วนี่เดี๋ยวผมจะมาใช้ตัวต่อไปที่ต่อจากอัปเกรดก็จะเป็นตัวของโกดฟิกนะ ไปดูโกดฟิกในร่างของเบนยี่สิบสามกันนะผมก็จะเป็นโกดฟิกเอ่อเทาๆออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมนิดหน่อยอุ้ยเป็นโดรนยักษ์เป่งแล้ว เฮ้ยมันทำไมมันตามตัวอย่างเงี้ย แล้วจะหนียังไงเพื่อน เอ้าแล้วหนีไงอะ เฮ้ยเกียร์นะเนี่ยเกียร์นะเนี่ย เอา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  dash หลบยังไงเนี่ยมันกดอะไร dash หลบเฮ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่นะผมได้อยู่ skill พ่นไปเลยตี ตี ตีโอ้ยทำไมมันตีทั้ง map เออจะตาย ชิบหายแล้วนะผมชิบหายแล้ว ตีตีไอโดนไอโดนโดน shooter เนี่ยตีไปก่อนเลยตีไปก่อนเลยหลบหลบหลบไปสิหลบไปสิจะตีโดนโอ้ชิบหายแล้วมันมาอีกแล้วเออเฮือ เฮ้ยจะตายจะตายเอาจะตายเอาหลบหลบหลบอืมหลบได้นะผมหลบได้อยู่นะก็วิ่งวิ่งรัวๆนะผมน่าจะหลบได้อยู่นะครับไป กดฟิกไปแล้วขอ cannonball บ้างดีกว่าน่าจะเกรียนกว่านะผมมาแล้วตีตีตี
Me bater
ตีตีพูดพูดเลยพูดเลยหายเลย เฮ้ยอะไรแปลงร่างเป็น Diamond Head เหรอ เฮ้ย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  หืมแล้วจะให้รีบจะแปลงร่างเป็น Diamond Head ทันได้ไงล่ะเพื่อน ตีตีนะผมตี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 โอ้ยโอ้ยนี่ไงตีโดตี โดตี ตี skill R พุ่งปึ้งหลบหลบพุ่งปึ้งหลบพุ่งหลบเลยนี่พุ่งหลบ พุ่งโอ้ยมันไม่โดนมันไม่โดนนะผมไม่โดนตีตีแต่ cannonball สวยมาก cannonball สีฟ้าสวยมากเอ้ย อุ้ยหมดหมดแบตหมดแบตหมดนะผมรีเลือดรีเลือดกลับเป็นคนก่อน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย เฮ้ยหลบไม่ได้มันหลบไม่ได้เออโดนยิงนะผมไม่เอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างต่อเลยตีตี
Fala de
skill R ปุ๊บหลบ
sou maior.
มือเจงเล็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 งผมมันเล็งยากอะไปไป skill R ใส่เลยตูมไม่รู้เจ็บหรือเปล่าแต่โดนอะ เออกลับร่างเดิมเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า over อย่า over เฮ้ยมันวิ่งช้าวิ่งช้าเพื่อนเพื่อน โดดโดดโดดหลบโดดหลบโอ้ยชิบหายแล้วเอาอีกแล้วแปลงร่างเป็นตัวเบนวูฟนะผมเบนวูฟ เบนวูฟมา ตีหมาแล้วตีตี ตีตี ตีอืมอืมอืม มาแล้วโอ้ยหลบหลบโอ้ยต้องแปลงร่างเป็นมันต้องแปลงร่างเป็น Diamond Head เอ้ยหรือยืนตามจุดยืนตามจุดก็น่าจะรอดเออตัวเต็มเต็มเลยมันหืมตีตีตีควรควรตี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 ควรควรควรไม่หลบเลยตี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  เฮ้ยมันมีร่างสองด้วยนะครับเออไปแล้วโอ้ยเฮ้ยอย่ามาตีพร้อมกันดิโกงอย่าโกงดิอย่าโกง หายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเออ
Luta vai ser
ตีตีตี
que pegar um gatinho na árvore.
เอ้าไม่ใช้ skill แล้วเพื่อนเมื่อกี้กดตัว R ไม่ใช้ skill โอ้ยโดนอีกแล้วโดนเออมาดิมาดิตีรัวๆตีรัวๆตีแล้วผมตีรัวๆแล้วผมไม่สนแล้ว ตีตีเฮ้ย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 รับอันนี้ไงต้องแปลงร่างมาเลยไม่เฮ้ยจริงใช่ไหม โอ้โดนเลยเต็มๆเลยดูงี้มาตีเลยดีกว่านะผมมันจะแปลงทันได้ยังไงเล่าเพื่อน แต่จริงๆก็อยากลองแปลงไปเดินไม่เห็นนะเอ้ยอ๋อมันน่าจะหักเหแสง
Pele de carne.
เออมันน่าจะแบบแรง damage แบบโดน damage ตัวเองแน่เลยเออกับร่างโอ้ย โอเคเดี๋ยวผมเป็นแปลงเป็น Diamond Head เผื่อเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ได้นะเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว Diamond Head อยู่ไหน Diamond Head Diamond Head แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างสิ ตี ตีไงอุ้ยมีท่านี้ด้วยนะผมนี่ท่าอย่างเกียน ท่าอย่างเกียนอะ เอาหลบหลบอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบนี่ไงโดนโดนโดน กระโดดไปอีกแล้วกระโดดไปอีกแล้วนะผมก็นี่นะผมรับรับแสงรับแสงไงทำไง ยิงมันยิงมาแล้วสวนเลยไหมเอ้า เอ้า ไม่เห็นสวนเลยอะทำไงอะ ต้องสร้างบาเรียเหรอมันต้องสร้างโล่อีกเหรอโอ้โหนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผม แปลงร่างเลยเอ้ย นี่ไงเป็น cannonball ไปก่อนตี ตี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  โอ้ยใช้ skill เพื่อนใช้ skill เอ้าเพื่อนนิ่งเลย เอาเพื่อนนิ่งเพื่อนแล้วเพื่อนนิ่งเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มันเกิดอะไร bug ขึ้นอะไรขึ้นนะผม มันลิ้นพันมาแล้วโอ้โอ้จะตายจะตายจะตายเฮ้ย เอ้ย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 นี่แปลงร่างไปในตัวนี้ตีตีแล้วไม่สนตีตีก่อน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 โอ้ยจะตายอีกแล้วโอ้โหกลับร่างเดิมอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมันมันเยอะขึ้นนะ โอ้ย เอเลี่ยนเยอะมากเลยครับโดนโดนโคตรเยอะ อย่างเกรียนเลยพวกเนี้ยเอ้ยแปลงร่างเลยดวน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าโดน stun อีกแล้ว bug อีกแล้ว นี่ไงระเบิดไปเลย โอ้ยโอ้เฮือกลับร่างเดิมอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้วโอ้ยโดนไอ้ไอ้ ไอ้โดนเอ้ยโดนโดนนะผมโอ้ยเอ้ยมันกว้างจังอะเพื่อน skill มันกว้างเกิน เอาแล้วเป็นอะไรอีกอะโอ้เฮือ ตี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  เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กด R สิเพื่อนเอาแล้วเป็นอะไรค้าง bug นะผม bug ตัว R ไม่รู้มันเป็นเป็นหมดเป็นหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโดดมันต้องโดดใช่ไหมเมื่อกี้ จิบหาแล้วเกมจะ over ไหมเนี่ยแปลงร่างสิเพื่อนแปลงร่างเออ โอ้ยโดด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 โอ้โห โอ้โห ตีตีตี มาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วเอายิงดิเอากด R ค้างมันมัน bug ยิงด้วยเพื่อนโอ้ skill R ผม bug เอ้ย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  โอ้ยตายเลยเรียบร้อย แตก อืม แล้วมันเริ่มใหม่ไกลปะเนี่ย โอ้โหไม่ไกลมากนะผมไปเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ดีกว่า อย่าบอกนะเลือดบอสเต็มมันก็ต้องเลือดเต็มอยู่แล้วสิ นั่นไง โอ้ my god นะผมตัวนี้อัพชาร์กของเบนยี่สิบสามก็สีจะประมาณนี้เลยนะฮะกระโดดกระโดดอันนี้หลบได้เอ้ยกระโดดหลบได้นะผม ตีตี เอาใช้ skill เนี่ยใช้ skill R มันมัน bug เพื่อนๆเอ้ย เอ้ย skill bug โอ้โห เกม เจอ bug แล้วครับ ผมไม่ใช้ skill ตอนมันกระโดดลงมาพอดีหรือไงไม่รู้นะผมกด R แล้วมัน bug เลยอ่ะมันไม่ใช้ skill อ่ะ เออนะผมตอนนี้ก็ต้องตีธรรมดาไปก่อนอ่ะตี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 รัวๆตีรัวๆ อันนี้ไม่รู้ยังไงนะผมกระโดดหลบได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยหลบโดดหลบได้โดดหลบได้นะตีแล้วก็สวนเลยสวนสวน นี่ตีไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกหุ่นยนต์เนี่ยพวกหุ่นยนต์เนี่ยตีตีตีมันตายยากเหลือเกินนะเพื่อน อันนี้น่าจะหลบหลบไม่ได้เฮือเฮือสองหลอดนะผมหายสองข้อเฮ้ย แล้วมันหนีอะไรขนาดนั้นนะเออแตกนะผม ไปอัพชาร์จตุยละได้เวลาใช้ตัวอื่นโอ๊ย อืม แล้วมันทุบพื้นตรงนั้นแล้วมันมันกระจายเลยถึงตรงนี้นะเพื่อนโคตรโอ๊ยนี่ไงแยกล่างเลย มันโอ้ลืมไป skill หืม ตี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 ไม่สนแล้วตีแต่บอสตีแต่บอสแล้วไม่สนแล้วไอ้พวก ไอ้กระโดดไม่กระโดดแอนิเมชันก็ช้าเหลือเกินนะผมตีไปไม่สนแล้วนะผมต้องตีอย่างเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรีเลือดจากการตอนกลับร่างเป็นคนเอานะครับดิโต้ในร่างเบนยี่สิบสามก็จะสีคล้ายๆเดิมนะทำไมเป็นสีอ๋อมันเป็นสีออกฟ้าแหละนะผม ไม่สนแล้วไม่สนแล้วนะผมไดมอนด์ฮงไดมอนด์เฮดผมตีรัวๆนะผมเอาเลือดลดไว้ก่อนนี่เอาเบนเบนกลับร่างแล้ว วิ่งครับผมวิ่งวนวิ่งวน วิ่งโดดโดดหลบได้นะผมเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน อ่าเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับนี่ก็อานี่ก็ไอ้นี่นะผม บัตรบัตรช็อกบัตรช็อกนะนี่บัตรช็อกอย่างเกียนนะผมหลบหลบตุ้มตุ้มตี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 ยุบยับยุบยับยุบยับอ่ะยุบยับนะผมโดดโดดหลบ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 จังหวะมันลงมาจะหลบหลบได้นี่ครับผมก็ตีตีต่อยต่อยจ้าเอจ้าเอปับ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 ตีตีนะผม ถ้าตีเลือดลดเกินครึ่งหนึ่งมันน่าจะปลดล็อกอะไรสักอย่างนะผมอาจจะเป็นร่างสองนะเราก็ลองดูกันนะผมนี่หลบโอ้ยหลบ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 บัตรช็อกตี นี่บัตรช็อกของเบนยี่สิบสามก็จะเป็นสีฟ้านะอุ้ยโดนเลยโดนเลยนี้อุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นตัวแรกนะผมที่ใช้จนเวลาหมดนะ โอเคมันมาอีกแล้วนะผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้แปลงร่างไม่ทันดูดินาฬิกายังไม่โหลดไม่เสร็จเลยเฮ้ยหลบได้อุ้ยอ้าวถ้าหลบได้อย่างนี้ก็สวยดีครับ ไปเราไปดูนะผมตัวนี้บ้าง นะอาร์กติโกนาโอ้ยโอ้ยหลบหลบไปพวกนี้ดีกว่าหลบหลบไปหุ่นยนต์ยักษ์ก่อนหลบบอสนะผมหลบบอสแล้วก็ตีสวนเลยผมไม่สนแล้วนะผมใครมันจะมา เอาเอานี่พอบอสโดดขึ้นผมก็หลบนะผมหลบกระโดดหลบเอานะครับเวลาบอสพุ่งลงมาเนี่ยจะหลบได้เออตีตีมันมัน ตีนะผมแข่งแข่งแข่งไปเลยแข่งแข่งสิหนุ่มเอ๋ยกัดกัดตีกัดเอ้ยกระโดดกระโดดมันกระโดดไม่ทันจริงนะผมเวลาตีแอนิเมชันเนี่ยมัน นะหลบเอ้ยนี่ไงนี่ไงได้เวลาแล้วได้เวลาปุ๊บโดดหลบโดดหลบนะผมโดดหลบ กระโดดกระโดดซิกแซกตีตีอ้าวลดถึงครึ่งแล้วไม่เห็นมีอะไรร่างสองร่างสองนะผม โอ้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  อันนี้ก็โดดอันนี้ก็โดดหลบได้นะผมโดดหลบได้นะจริงๆเข้าไปตีเลยก็ได้นะเออเออ จังหวะไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ตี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 ผมไม่สนนะผมตีอย่างเดียว อาร์กติกโกนานะผมไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมว่าจะใช้บัตช็อคนะบัตช็อครู้สึกว่าแบบเข้ามือมากกว่านะครับตีตีตีแล้วอาร์กติกโกนามันโดดบ่อยจังเฮ้ยเพื่อน นี่นะผมใช้ step จุกเอา step จุก จุกโอ้ยแบตจะหมดหืมแบตหมดนะผมแบตเตอรี่หมดเอ้ยโดดโดดนี่เอ้ยโดดได้ไงอะโดดไปแล้ว โอ้ my gosh โอ้หลบหลบหลบเลยหลบเลยหลบเลย เปลี่ยนตัวนะผมเป็นเอ่อ Spitter ไอ้อย่างเพิ่มเพิ่มเลือดนะผม Spitter ของเบนยี่สามก็จะตัวไม่เขียวมากนะครับผมจะเป็นสีออกฟ้าๆนะ ฟ้าฟ้าเข้มๆนะผมตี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 ไม่สนหรอกไม่สนหรอกตีตีตี เอ้ยเอ้ยตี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 รัวๆตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆจะตายแล้ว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 ผมจะตายแล้วผมเนี่ยจะตายแล้วไป บอสจะตายแล้วนะผมดูนะพอบอสตายจะได้อะไรไหมอืมอุ้ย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 มาแล้วมาแล้วแล้วโดดโดดอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลย นี่นะผมไอ้หลบหลบหลบก็สวนหลบก็สวนหลบแล้วก็สวนหลบแล้วก็สวนหลบแล้วก็สวนกัดกัดต่อยกัดตีกระบนตีละกาตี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 หมดอะไม่สนละ ไปนะผมเอารัวๆเอานัวๆเลยนัวๆเอานัวๆเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่ต้องหลบอันนี้ไม่ต้องหลบผมจะตีให้ตายตายทันไหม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 เออผมโดนก่อนโอ้หลบผมโดนก่อนเพื่อนโอ้ นะผมน่าจะใช้ได้ครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับไปใช้โฟอาร์มนะครับนี่ไงโอ้ยแปลงร่างไม่ทันไม่เป็นไรแต่ได้ฮิวนะครับผมมาโฟอาร์มซัดเลยกามบึมบึมตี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  ตีตีตีตายตายแล้วดิต้องตายแล้วโอ้โอ้โอ้ตีตีตีเลือดเลือดหมดแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน ตีตีตีไม่สนไม่สนไม่สนตีต่อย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 รัวๆเฮ้ย โอ้ โอ้เลือดหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้ Heat Blast นะผมเดี๋ยวมันต้องใช้ Diamond Head จบวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวแปลงร่างก่อนปุ๊บ แปลงร่างเป็น Heat Blast แล้วเราใช้ skill แบบระเบิด supernova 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 ไปตั้ม ซูเปอร์โนวาอัดไปเลยเฮ้ยเลือดมันหมดหลอดแล้วไม่ใช่เหรอ ตีตี ตีตีซูเปอร์โนวาอีกรอบตั้มขี้แตกไม่รู้ไม่รู้ขี้แตกหรือเปล่านะแต่ผมหมดหมดแล้วแบตเตอรี่หมดแล้วนะผม เฮ้ยยังไม่ตายจริงดิ เอ้ยบอสไม่ตาย ฮัลโหลโบรโบโกงวะเนี่ยโบร แต่แปลงร่างเลยเป็นฮิปลาลาลาสื่อแปลงร่างแล้วก็ซูเปอร์โนวาซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวา บึม บึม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 เคลียร์มอนด้วยนะผมบึม ไป บอสอะบอสไม่ตายสักทีอะ โอ้บอสมันถึกมากเลยนะผมเดี๋ยวต้องลองใช้ Diamond Head นะผมว่ามันต้องใช้ Diamond Head จบแน่เลยนะอย่างนี้บอสไม่ตายสักทีนะ แต่ Diamond Head skill อะไรนั่นน่ะสิ โอเคนะครับผม เอาละเอาละจะติดอยู่ด่านนี้จริงๆอ่ะเนี่ยโอ้โห Diamond Head Diamond Head แปลงร่างเป็น Diamond Head แล้วไงต่อแล้วไงต่อ แล้วไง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 โอ้ยมันทำยังไงอะกดยังไงอะเพื่อน ตีตีตีเฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว อ๋อกดตัว R โอ้โห นี่นะผมชาร์จเลยแล้วมันเฮด ตีเอาต้องต้องกดกดอะไรกดคลิกเหรอกด B เหรอกด R R รัวๆ R รัวๆ R รัวๆ ใช่ไหมคืออะไรอะ นี่ไงอ๋อ R รัวๆนะผมกดปาดเลยตายผมไม่งั้นไม่ตายนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ไงเออนี่นะผมใช้ Diamond Head ในการปิดฉากไอ้ super drone อะไรนี่นะผมยี่สิบหกนาทีเลยมันนานขนาดนั้นเลยนะ โอ้ F ด้วยนะผมได้ F ด้วยกลับบ้านเลยนะครับอู้ดู art artwork อย่างสวยโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ skin เบนยี่สิบสามก็จบลงไปแล้วกับเนื้อเรื่องนะผมก็จบแล้วเหมือนกันนะผมถ้าอยากดูอะไรอยากดู skin อื่นก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะผมนี่ ยังเหลืออีก หลาย skin อยู่นะครับนี่นะผม แต่เอเลี่ยนก็จะมีนี่ มีนะบางตัวมีเบนหมื่นด้วยนะเดี๋ยวว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูก็รอชมกันได้นะผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยจ้ะบายละจ้า